ตอนนี้ผมจัดกิจกรรมแข่งวาดรูปนะน้องรัก ใครที่คิดว่าตัวเองวาดรูปสวยเนี่ยมาลงแข่งกันได้นะ ของรางวัลเนี่ยผมแจกเป็นเสื้อโฮเอ็มมูลค่า 5,000 กว่าบาท ตอนนี้ไม่รู้ว่าในกลุ่มเขาขายกันเท่าไหร่นะ ใครสนใจอยากแข่งวาดรูปเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ น้องรักอย่าลืมกด LIKE นะอย่าลืมนะ น้องรักนะ เดี๋ยวเล่าเรื่องรอดอให้ฟังกด LIKE ด้วยนะ โย่น้องรักวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ซึ่งวันนี้ผมจะมาเอาตัวรอดในโลกที่มีแต่สี่เหลี่ยม ผมคงต้องตัดต้นไม้นะครับ โอ้ย ใครอะ ล้อเล่นครับผมจัดฉากไว้นะครับผมให้เพื่อนมาแอบหลังต้นไม้ต้นนี้ เพื่อคลิปเราจะได้มี story ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เอาละเราจะมีคิวมาเล่นกับเราฮาร์ดโคโลช่องขี้ก๊อปเรา3คนมาเล่น Minecraft กันเราต้องแบ่งหน้าที่ เดี๋ยวกูจะหาอาหารไอคิวตัดไม้ไอลิงหาถ่าน ไปเลยก่อนที่มันจะมืดเราต้องได้บ้านก่อน ลุย
นี่คือ challenge คืนแรกใช่ไหม
ใช่กูไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวรอดเปล่า อาจจะมี creeper หรือ ฮีโร่บาย หรือ jenny
ดี jenny ได้เหรอ
อ๋อ
มีมึงรู้จักกฎเหล็ก Minecraft ป่ะกฎข้อที่34อ่ะ
กฎมีอยู่ว่า
ถ้าเราไม่มีบ้านเราก็จะไม่มีเฮ้ยกูเจอวัว
เจอประตูอะไรไม่รู้อะอะไรอะมันเป็น Netherland เหรอ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง เพื่อนตอนนี้ได้ไม้กี่อันแล้ว
ได้มา51อัน
เขาบอกว่ากูไปเรียนรอดอมา ถ้าเราอยู่ใกล้น้ำเรามีโอกาสรอดสูงมาก
หรอ
เอาละตรงนี้แหละบ้านอยู่กลางน้ำคิดว่าไงมีปลาหมึกด้วยสควิดเวิร์ด
คิดว่าร่มเย็นสบาย
คือตอนนี้กูหิวมาก
พี่ก็แท้ไม้รอไปก่อน
เอาละคนดูน้องรักทั้งหลายเอ็งเคยดู Minecraft 100วันพี่ไหม
ไม่เคย
นี่กูอยู่ตรงนี้เห็นเปล่า
เพื่อนแต่บัวแจ็คนี่มึงเหรอ
เอ้ยเอาวางเลยลิง
เนี่ยกูคุยกับมึงอยู่เนี่ยมึงก็ตอบกูอยู่
เชี่ยนี่มันบ้าเอาไป อิสลามกินได้เพื่อนนี่มันเป็นเนื้อวัว
เอ้ยมึงเชื่อไหมว่ากู lucky มึงดูลูกเดียวกูได้ไก่
พี่ทำอะไรเนี่ย
กฎเหล็กบอกว่าถ้าตอนมืดเมื่อไหร่เราตายแน่เราจะโดนซอมบี้เร็วเร็วเร็วลิงมาอยู่กับพี่ก็ได้
นี่
ลิงมาอยู่กับพี่ลิงมาอยู่กับพี่เร็วเร็วเร็ว
แจ็คไม่เจอท่าเลยอ่ะ
ถ่านก็ต้องหาข้าวเหนียวก็ต้องอุ่น
มันมีเรื่องเล่ามันไหมครับตอนกลางคืนไหมวะแจ็ค
มีดิมึงมาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังลิงอย่าไปขับอูดขับอูด
มาสร้างบ้านหินไหมไม้อยู่กับพี่อะฝากหินอะ
เฮ้ยใครมาดูดน้ำข้างๆกูวะ
ขวาขวาพี่อะ
ครับ
เฮ้ยเฮีย
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าลุงจรูนเฮ้ยนี่อ่ะลิงเอาไปถือไว้ที่มือซ้ายตุลุดตุลุด
อุ้ย แจ็ค
กูพยายามหาทางกลับบ้านอยู่เว้ยอุ้ย skeleton เต็มเลยแจ็ค
เฮ้ยเพื่อนกูได้ยินเสียงพิศวงอ่ะคือมึงมา
กูหารูที่มึงอยู่ไม่เจอเพื่อน
อุ้ยเพื่อนฟาร่าเพื่อนเพื่อนกลัวไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
มีคนผิวปากเว้ย มึงได้ยินเสียงคน
แจ็คนั่นใครอ่ะ
ผิวนกหวีดไหน
เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนั้นมันเป็นคนฟันยื่นๆนะเพื่อน
ไหน ฟันเนี่ยเหรอเขาบอกว่าตำนานชายที่มากับหมอกเป็นชายที่เพื่อนไม่คบแล้วพร้อมที่จะฆ่าคนที่มากับเพื่อน
ใช่หรอ
มึงกับกูตัดเพื่อนกันเลย
เฮ้ย
ได้ยินอะไรไหม
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยมันเริ่มเข้ามาใกล้ๆว่ะ
เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นี่อยู่ตรงที่ผมหันหน้าไปแล้วทำไมซอมบี้ไปนั่งบนเรือเหรอ
ปิด
เพื่อนกูชื่อลิกกี้
เตาอยู่ข้างนอกอ่ะใครจะอาสาไปเอา
ไอ้ลิงแล้วกัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนห้ามออกห้ามออกเพื่อนมึงไม่เคยได้ยินชายที่มาก็หมอกเหรอ
เรื่องเล่ามันเป็นไงนะ
ชายคนนั้นเป็น introvert เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่
เฮ้ยหลังต้นไม้ใครอะ หลังต้นไม้อุ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันผิวปากใครผิวอะ
มันเลอะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
ไอ้ดีเหี้ย
มันอยู่กับนิกกี้
ลิกกี้
มันอยู่กับนิกกี้
มันนั่งกับลิกกี้
ลิกกี้กูหันหน้ามองเลยเนี่ย
คืออะไรอ่ะชายที่มากระบอก
เนี่ย
ก็กลัว
ลิกกี้ก็เอาชีวัต
ลิกกี้
เฮ้ยมันโดนฟ้าผ่านิกกี้โดนฟ้าผ่า
อู้
ลิกกี้จะตาย
ลงน้ำ
โอเครอแล้วอย่าไปฆ่ามันอย่าไปฆ่ามัน
คืนนี้ลงเหมืองเลยเพื่อนถ้ามึงเจอชายที่ผิวปากบอกด้วยนะ
ได้
เฮ้ยเจอเหล็กเฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้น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 อะไรอ่ะ มึงทำเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนั้นมันว้าวหาย
มึงอาจจะโดนภาพหลอนของ The Man from the Fog
โอ้ลิกกี้ไม่
ฆ่าลิกกี้เหรอ
ไอ้ตัวไม่
นี่ไงลิกกี้อยู่นี่
นี่ไม่ใช่ลิกกี้แล้ว เอาไป
อันนี้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันผิวปากมันอยู่ไหน
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่เฮ้ย
นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่คิวพี่คิว
กระต่าย
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วเก็บของกันเก็บของกัน
มาได้แจ็คทำไมอ่ะ
ไม่มันมีช่อง
อันนี้ก็ว่าเราต้องปรับแต่งบังเกอร์เราแจ็ค
เช้าพอดี
มึงสร้างเลยเอาแบบใหญ่ๆแล้วก็มีกับดักเนื่องจากเราจะสร้างบังเกอร์ใหญ่กว่าเดิมเราก็ต้องใช้หินในการสร้างผมก็เลยมาขุดหินไว้ครับซึ่งช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะน้องรักเดี๋ยวเราจะข้ามกัน
พี่มันป่ามาจากไหนอะ
แจ็ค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 
รวมตัวรวมตัว
แจ็ค
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
รวมตัวรวมตัว ปิดปิด
พี่คิวพี่คิว
ไอ้คิวไอ้คิวไอ้คิวลามึงลามึงมันมาแล้ว
เฮ้ย พี่แจ็คโอ้
ตีมันตีมัน
ไอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูบอกแล้วมันเข้าได้ กูบอกแล้วมันเข้าได้ไอ้คิว
มึงทิ้งกูไอ้เหี้ย สัสแล้วกูจะขยะนะเขตไอ้แจ็ค
ตอนนี้กูทำกำแพงไททันอยู่ ไอ้คิวจัดการหน่อยดิ คิวเพื่อนของลอยน้ำหมดเลย
เฮ้ยมึงเก็บมาเหรอ กูว่าอย่าปาก็แจ็คไม่งั้นมึงจะเสียไปเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เข้าบ้านเข้าบ้าน
อะไรวะ
เข้าไงอ่ะ
ยังแจ็คมึงต้องมั่นใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา
โอ้โอ้ตรงนี้
ในบังเกอร์นี้ดิวะ
โอ้
มาเพื่อนเข้ามาเร็ว
โอ้ชิต
อุดอุดอุด
โอ้ชิต
ไหนไหนไหน
นี่มันอยู่นอกบังเกอร์นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งหลังบังเกอร์
อย่าดูอย่าดูอุดอุดอุด ลงลงลิงลงลงมา แจ็คพี่อุทายโยพี่อุทายโย ให้ตายให้ตาย ไปแล้วมันไปแล้วไปไว้ไป
กด pickaxe นี่เราสร้างบังเกอร์สูงอันนี้มันเข้ามาได้ไงวะ
ต้องสร้างสูงกว่านี้อ่ะเฮ้ยมันเป็นที่อะไรคิริโตะ
เออวัวตัวแทง
เอาฮาเพื่อนอย่าเอ๋อ
เฮ้ย
ชายที่มากับหมอก
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ผมไปมองหน้ามันอะ
ห้ามมองไม่งั้นมันจะจ้องเองตอนนี้ก็จะเช้าแล้วเพื่อนเตรียมตัวออกเดินทาง
ลิงมีหิน3ก้อนไหม
แสงแดดของพระอาทิตย์มันช่างจ้าซะเหลือเกินน้องรักเป็นเช้าที่สดใสในเช้าวันนี้เนี่ยผมกับเพื่อนตัดสินใจว่าเราจะออกเดินทางไปลงเหมืองกันพวกเราต้องการเหล็กและก็ถ่านหินและที่สำคัญเลยเนี่ยพวกเราต้องการเพชรเพื่อเอามาคราฟดาบเพชรนั่นเองผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะน้องรักว่าดาบเพชรกูเนี่ยจะสู้กับ The Man from the Fog ได้หรือเปล่าแต่มีไว้ก็อุ่นใจอ่ะ ว้าว Avocado from Mexico
เบอร์รี่แม่งเต็มเพดานเลย
ว้าวว้าวนี่มันอีกโลกหนึ่งเลยนี่ว้าว
เออ
เฮียตอนเด็กๆไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะเนี่ย
โว้ เฮ้ยนี่น้ำเหรอเพื่อน
ว้าวเฮ้ย
อุ้ยโว้
อะไรอะไรเจออะไรเจออะไร
ลงมาลงมา
เหี้ยโหโคตรกว้าง
อุ้ยอุ้ย skeleton เพื่อน
มีบล็อกหินบล็อกอะไรไหมเอาวางบังเกอร์ก่อนแบบเป็นบ้านเล็กๆตรงนี้ อุ้ย emerald แจ็ค
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยไม่ใช่แจ็คเพชร
ฮะ
ฮะ
เพชร
เฮ้ย
เพชร
เชี่ยเจอเพชรเม็ดโต
มาแบ่งอาหารกันก่อน
กูใส่เนื้อหมูเข้าไปเพิ่มแล้ว
เฮียแม่งตามมาเต็มเลย
ระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดเลย เออเพื่อนเพื่อนคิวระเบิดด้านหลัง
<laughs>
พี่เปิ้ลของกู
creeper creeper ให้ตายด้วยอ้า
เฮ้ยแจ็คลุงจรูนทำให้ของไม่ตกไหมเพื่อน
โอ้ยเฮ้ย
ซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว ลิงลิง
โอ้
สวย
มีของบริจาคให้เพื่อนยากไร้เพื่อน
ฮะฮะฮะ เดี๋ยวมันมาเปล่า
ใช่มันมา
สวยหลังจากที่เราหาของได้แล้วเนี่ยเราก็พากันขึ้นมาข้างบนนะตอนนี้เรากำลังจะทำที่ฆ่าไอ้ The Man from the Fog ครับเดี๋ยวเราต้องวาง trapdoor ด้วยนะเฮ้ยเกือบ
เฮ้ย เฮ้ยซ้อนอัน
ว่าคืนนี้เราจะล่าไอ้เฮียหมอกมันทำกับเราไปเยอะแล้วใครปลูกต้นไม้ไว้ตรงนั้นวะ
แขนนะ
กูปลูกเองเพื่อนต้นไม้อีกนาซิลเพื่อนต้นแห่งชีวิต
เฮ้ย เจอมันต้นไม้มันจ้องหน้ากู
เฮ้ยแล้วต้นไม้ชีวิตกูโดนเผาไอ้แจ็คชีวิตเรากำลังจะไหม้เพื่อน
ระหว่างนี้เราก็รอบางทีมันก็มา
โอ้ยเฮีย
ตรงนั้น มันผิวนกหวีด หา คืนนี้เรารอดเราจะต้องรอคืนต่อไปครับน้องรัก
มันอาจจะกลัวแผนการของพวกเราเว้ย
คืนนี้ฝนตกด้วยน้องรักผมแทบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนั่งรอให้มันมืดเนี่ยไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะโดนล่าหรือเปล่าเรามองไม่เห็นพระจันทร์ด้วยผมเอ้ย มองเอ้ยเจอหายแล้วมาเลย The Man from the Fog กูคราฟดาบเพชรเลยเพื่อนกูมาแล้ว กูมาแล้ว ขออนุญาตเป็นคิริโตะหนึ่งวัน ดาบคู่ เดี๋ยวกู Starburst Stream แน่สัตว์
เอาดาบเหลืองถือสักเล่มเพื่อนให้เพื่อนถือดาบฟ้าอะไรเงี้ย
ไป ถือว่ากูรักมึงแล้วกัน ถ้ามึงทำดาบหล่นมึงก็ออกจากแก๊งกูไป มึงไม่ใช่นักรบ เอาละ แผนของเราคือว่ากำจัด The Man from the Fog ออกไปจาก Minecraft เจอ เจอ เจอ
เฮ้ยแต่มันไปแล้ว
มันพิมพ์ว่า
มันอยู่ไหน มาดิวะ
มาลงมาเลย
ลงมา ลงมา มา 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 เราจะต้องเอาไก่มาบูชายัญนะ นำไก่ออกมา
อย่า
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมาแล้ว มันล่ามันล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันล่า มันไล่ลิงมันไล่ลิง
ไอ้ลิงมาดิลิง ไอ้ลิง
ลิง
เฮ้ย แจ็ค
ลิงวิ่งมาลิงบังเกอร์
ไปคิวไป
แจ็คเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปเหี้ยอะไรกันดิ
เฮ้ย
กลับมา
ไอ้ลิงขึ้นบังเกอร์ลิง
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันตาเบอร์สตีม
ลุกตีลุกตี พี่คิวตายมันหายไปเลย
ไอคิวเพื่อนมึงเป็นตัวล้อมึงตายทำไมอ่ะ
มันน่าจะห้ามมีใครตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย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 ขายของขายของลามะเอ้ยเอาไปบูชายัน
ไปดู
<laughs>
เอ้ย
นี่อะไรแจ็คสัตว์บูชายันแม่
เฮ้ยบนต้นไม้
เฮ้ยบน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 
เฮ้ย Phantom
เฮ้ยเฮ้ย
Phantom เราโดนโจมต
เฮ้ย
ี
เฮียไม่ได้นอนหลายเวิร์นเกิน
เรียบร้อยกูล่ากูนักล่า Phantom ไอ้สัส
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
มันล่ามันล่ามันล่า
เฮ้ยอยู่ในบ้านเรามันอยู่ในบ้านเราไอ้ป่า
ไปเปิดประตูให้มันไหมมันจะกินพวกเรา ไปเคาะไปเคาะ
เฮ้ย
หนี
เฮ้ย
หนีโอ้โหโอ้
อ้าว
มันลงแล้วลงแล้วตาเบอร์ตีม
เฮ้ย
อุ้ยเฮีย
เฮีย
กูสายอุดแม่งเลยเฮีย
<laughs> ตาตายไอ้
เจอ
เฮ้ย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 
คิว อย่า
เฮีย
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ไก่
ใครตาย
ไอ้กูอีกแล้วอ่ะอี
อุ้ย
ฮะ
มันล่าเหรอ
เจ้าอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันล่ามันล่า
ฮะ มึงเอาอะไรกูร่วง
ใคร
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนอะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ว้า เฮ้ยเนี่ย
กูมาฆ่ามันกูมาฆ่ามัน
ว้าว
ซาเบซึม
อันนั้น
ว้า
กูจะตายเออนี้ก็
ว ตีตี ว้า